คลิปนี้นะคะ พี่พรก็จะพาไปสร้างเพจนะคะ ตามพี่พรมาเลยค่ะ มาที่หน้าเฟซส่วนตัวแล้ว กดไปตรงเมนูแล้วก็เลือกคำว่าเพจ หรือว่าที่เป็นรูปสีส้มนะคะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็มาเลือกคำว่าสร้างค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยมีการสร้างเพจมาก่อนเนี่ย ด้านล่างนี้จะไม่มีอยู่แล้วค่ะ เราก็สร้างข้างบน กดไปปุ๊บ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้มานะคะ กดเริ่มต้นใช้งานค่ะ แล้วเขาก็จะบอกให้เราใส่ชื่อเพจ เพราะฉะนั้นก่อนเพื่อให้การทำเพจของเราอะทำได้เร็วขึ้น สิ่งที่เราควรจะต้องเตรียมไว้ก่อนที่จะสร้างเพจนะคะ ก็คือเตรียมชื่อเพจ เตรียมรูปโปรไฟล์เพจ แล้วก็เตรียมรูปปกเพจไว้นะคะสำหรับเพจนี้นะคะ พี่พรก็จะตั้งชื่อว่าบูมกลูต้าช็อตรางวัลระดับโลก ผิวสวยย้อนวัยละลายในปากนะคะ แต่ละคำคือคำที่จะช่วยในการค้นหา จะทำให้ลูกค้าสามารถที่จะเจอเราร้านเราได้มากขึ้นนะคะ ตั้งชื่อเรียบร้อยกดถัดไปค่ะ กดถัดไปเสร็จมาตั้งหมวดหมู่ เพื่ออธิบายเพจของเรานะคะ เราจะเลือกแบบไหนคะอ่าสมมติพี่พรอยากเลือกช้อปปิ้งอ่ะอ่าแล้วก็เลือกความงาม ลองดูสิคะ ค้นหาความงาม สุขภาพความงาม อ่ะ กดเลยค่ะ สองหมวดหมู่ก็พอแล้วค่ะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ จากนั้นค่ะ มาถึงหน้านี้เขาจะให้เราใส่ที่อยู่ เราจะใส่เลยไหม ถ้าเรามีร้านค้า เราจะบอกตำแหน่งที่ตั้งของเราก็ใส่ได้เลย แต่ถ้าเราไม่มีเราก็บอกว่าฉันไม่ต้องการเพิ่มที่อยู่นะคะ ก็ผ่านไปได้ โอเคไหม แต่ถ้าใส่จะใส่นิดนึงก็ได้ค่ะ ใส่เป็นสมุทรปราการนะคะ อืม ไทยบ้านสมุทรปราการ กดถัดไปค่ะ เว็บไซต์มีไหม ถ้ามีเว็บไซต์ก็ใส่ ถ้าไม่มีก็กดฉันไม่มีเว็บไซต์ค่ะ แล้วก็สำคัญเลยที่บอกได้เลยว่านี่คือจุดหนึ่งที่จะทำให้เพจของเรากลายเป็นร้านค้าขายดีแล้วเพจขายดีได้อีกเหมือนกัน ก็คือการใส่รูปโปรไฟล์ เลือกรูปโปรไฟล์ที่ขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะทุกคนถ้าสมมติว่าใส่ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเบี้ยวเบี้ยวเนี่ยเราก็จัดตำแหน่งหน่อยนะคะ ก็ขยับมันเนาะ แล้วก็กดเรียบร้อย แล้วก็กดบันทึกค่ะ อีกจุดหนึ่งคือรูปปกนะคะ หน้าปก เป็นไปตามขนาดที่เขากำหนดไว้เนาะ แล้วก็ตอนที่เราไปแต่งภาพเราก็เลือก สิบหกต่อเก้า นะคะทุกคน อ่ะ ได้หน้าตาแบบนี้ กดบันทึกค่ะ เห็นไหม ได้แล้ว ตรงรูปโปรไฟล์เนี่ยค่ะ คือเราจะเลือกเป็นรูปของเราถือผลิตภัณฑ์ก็ได้นะ หรือจะเลือกเป็นรูปผลิตภัณฑ์อย่างเดียวก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ เลือกที่ใช่ แล้วก็เอาจริงๆ คือรูปโปรไฟล์กับรูปหน้าปกเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนได้ตามช่วงเวลาได้เลยเนาะ ช่วงไหนที่เรามีโปรโมชั่น หน้าปกเราอาจจะใส่เป็นโปรโมชั่นก็ได้นะ แล้วก็ตรง รูปโปรไฟล์ของเราก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนกันไปได้ค่ะ แต่ถ้าให้พี่พรแนะนำพี่พรแนะนำว่าโปรไฟล์ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เพราะโปรไฟล์จะทำให้ลูกค้าจำได้ แต่ตรงหน้าปกอะค่ะ เมื่อลูกค้ากดเข้ามาแล้ว อะไรที่มันจะทำให้เขาว้าวอะดึงดูดเขาได้อะอย่างเช่นอย่างที่บอกว่าถ้าช่วงไหนมีโปรโมชั่นเราใส่โปรโมชั่นไว้เขาเข้ามาถึงปุ๊บเขาเจอรูปโปรโมชั่นเนี่ยเขาก็จะอยู่ในเพจเราได้นานขึ้น อาจจะดึงดูดเขาได้นานขึ้นโอเคไหมอ่าใส่เรียบร้อยแล้วกดดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่านี่คือขั้นตอนต่างๆ ที่จะทำให้เพจของเราสมบูรณ์ แต่เราก็จะ ไม่ได้กดดำเนินการจากตรงนี้ เราจะไปดำเนินการจากหน้าเพจของเรา เรากดมาตรงหน้าเพจนะคะ เราจะเห็นแถบสีน้ำเงินเพิ่มปุ่มนะคะ กดไปค่ะ สำหรับปุ่มตรงนี้นะคะ ก็เลือกให้เหมาะสมกับเพจของเรานะคะ ซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วก็จะเลือกส่งข้อความค่ะ เลือกไปส่งข้อความเสร็จแล้วก็มากดสร้างนะคะ ปุ่มส่งข้อความก็จะมาปรากฏอยู่ที่หน้าเพจของเราเรียบร้อยแล้วเห็น เราอยากจะเช็คดูว่า เพจของเราเนี่ยในมุมมองที่ลูกค้าหรือแฟนเพจเขามองเข้ามาเนี่ยเป็นแบบไหนเรากดตรงมุมมองการดูเลยค่ะ เราจะเจอแบบนี้เห็นไหมมีหน้าปกเพจ เสมือนบิลบอร์ดนะคะป้ายโฆษณาฟรีๆเนี่ยปรากฏขึ้นแล้วก็มีรูปโปรไฟล์มีชื่อซึ่งเป็นตัวหนาเมื่อไหร่ที่เราใช้เพจของเรายิง ad ออกไปชื่อเพจของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวหนาอยู่แล้วก็โดดเด่นนะคะเพราะนี้เพจของเราเป็นเพจการช้อปปิ้งและค้าปลีกโอเคไหมคะอ่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะแก้ไขเพิ่มเติมอย่างอื่น จัดการกับเพจของเราให้กดตรงสามจุดนี้ค่ะแล้วก็ไปตรงแก้ไขเพจนะคะจากนั้นค่ะอะไรบ้างที่เราควรจะมาแก้ไขแล้วก็ปรับเพิ่มเข้าไปเพื่อให้เพจของเราสมบูรณ์นะคะมาตรงข้อมูลเพจก่อนเลยก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เห็นไหมคะชื่อเพจหมวดหมู่ของเพจรูปปกรูปโปรไฟล์เว็บไซต์ใส่ไหมอ่าเบอร์โทรใส่ไหมพี่พรแนะนำว่าควรจะใส่นะคะ เราก็ไปเลื่อนหาประเทศไทยค่ะ เลื่อนมาให้เจอประเทศไทยนะคะ แล้วก็มาใส่เบอร์โทรนะคะจากนั้นก็กดบันทึกค่ะ อะไรที่เราต้องการจะใส่เพิ่มเติมเนาะเราก็ใส่ไปค่ะถ้าใส่เรียบร้อยเราก็กลับไปนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่พี่พรแนะนำว่า ให้ไปตั้งเพิ่มเหมือนกันก็คือ แท็บ แท็บตรงนี้ก็คือหัวข้อที่จะไปปรากฏอยู่ที่หน้าเพจของเรานั่นเองเราสามารถจัดลำดับได้นะคะโดยที่มาตรงแก้ไขลำดับของเพจค่ะกดแล้วก็ เราสามารถขยับได้เลยว่าเราจะให้อันไหนอยู่ก่อนอยู่หลังนะคะอย่างเช่นพี่พรต้องการจะให้ โพสต์เนี่ยมันมาอยู่ แรกๆเลย แล้วก็ให้คำว่าให้รูปภาพ ให้วิดีโอ มาอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็มีรีวิว มีร้านค้าซึ่งเราสามารถใส่สินค้าได้นะคะ อ่ะ กิจกรรมเนี่ย พี่พรขอเอามาไว้ท้ายๆ โอเคไหม ใส่ลงไป จะลำดับตามนี้ อีกอันนึงค่ะ ที่เราควรจะใส่นะคะ ก็คือเกี่ยวกับ อ่า ก็คือลักษณะเพจของเรานั่นเอง เลื่อนมา ไอ้ที่อยู่ลำดับต้นๆ มันจะปรากฏอยู่หน้าเพจของเรานะคะ เรียบร้อยแล้ว กลับไปค่ะ ทุกคนเห็นไหมตรงนี้ค่ะ นี่คือลำดับที่เราจัดไว้เมื่อกี้นะ ลำดับที่เราจัดไว้เมื่อกี้จะมาปรากฏตามนี้นะคะ กลับไปแก้ไขต่อ แท็บเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ การตั้งค่าต่อค่ะ สำหรับใครที่ต้องการจะเพิ่มผู้ดูแลเพจนะคะ ก็สามารถเข้ามาตรงการตั้งค่า แล้วก็สามารถไปเพิ่มคนลงในเพจได้ กดลงไป แล้วเขาก็จะถามรหัสผ่านให้เรากดดำเนินการต่อนะคะ อีกส่วนที่ถ้าเราไปตั้งค่าให้สมบูรณ์ไว้ จะทำให้คนที่มาติดตามเพจของเรา หรือคนที่ทักเข้ามาในเพจของเราเนี่ย เขาจะรู้สึกประทับใจมากขึ้น ก็คือการรับส่งข้อความนะคะ กดเข้ามาแล้ว แนะนำว่าให้ไปตั้งข้อความอัตโนมัติค่ะ แล้วก็มาเลือกใส่ข้อความตรงนี้นะคะ ข้อความอัตโนมัติของคุณ พิมพ์ไปได้เลยค่ะ เป็นข้อความไว้ทักทาย ถ้าเขากดทักเข้ามา เขาจะเจอข้อความนี้ ซึ่งดีกว่าที่เขาทักมาแล้วเพจของเราเงียบนะคะ พี่ปอนแนะนำให้ปรับข้อความนะคะ เพื่อที่จะให้รู้สึกดีมากขึ้นเหมือนกับเขาได้คุยกับเราเนาะ ก็ใส่หน้ายิ้มๆเข้าไปนะคะ อันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ทางเพจได้รับข้อความของคุณแล้ว และรู้สึกยินดีที่คุณติดต่อมา แอดมินจะรีบติดต่อกลับให้เร็วที่สุดนะคะ จากนั้นก็กดบันทึกค่ะ ข้อความอัตโนมัติเนี่ยใส่ได้ตามสไตล์ของแต่ละคนเลยนะคะ จะบอกว่าไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกค่ะ แต่ที่สำคัญคือใช้ข้อความที่ถ้าลูกค้าอ่านแล้ว หรือแฟนเพจอ่านแล้ว เขาจะรู้สึกดี เอาข้อความแบบนั้นนะคะ จากนี้ก็บันทึกออกไป กลับไปที่ที่หน้าเพจของเรานะคะ เช็คดูเรียบร้อยไหม จากนั้นค่ะ เราก็มาเริ่ม ที่จะแชร์เพจของเรากันเลย โดยการที่เลื่อนด้านบนนะคะ แล้วก็มาตรงเพิ่มเติม จากนั้นค่ะ มาตรงคัดลอกลิงก์ไปยังเพจ เราจะได้ลิงก์ของเพจของเรานะคะ ลองกลับไปดูค่ะ แล้วก็ลองโพสต์นะคะ คือโพสต์ตรงนี้เลยเพื่อเราจะได้เห็นว่าจะปรากฏขึ้นมาว่ายังไง ทุกคนสังเกตนะ ที่บอกว่าเมื่อไหร่ที่เราตั้งชื่อไว้ ชื่อของเราก็จะไปปรากฏตอนที่เราแชร์ออกไป เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรา copy ลิงก์เนี้ย เอาไปส่งให้กับเพื่อนของเรา หรือเอาไปวางตามพื้นที่ต่างๆ เพื่อที่จะให้คนกดเข้ามาแล้วก็มาติดตามเพจของเราเนี่ย เขาจะรู้จักเพจเราตั้งแต่ชื่อเลย เราสามารถทำการโฆษณาร้านค้าของเราได้ตั้งแต่จุดนี้เลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้า โอเคแล้วใช่ไหมคะ ตามนี้ก็กดแชร์เลยค่ะ กดโพสต์เลยค่ะ โพสต์ไปเลยใน เพจของเราเลยนะคะ ก็จะปรากฏแบบนี้เนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่เราสามารถทำได้โดยก็คือการแชร์เพจ ไปตรงเพิ่มเติมเหมือนกัน แล้วก็แชร์เพจค่ะ มาเช็คกันที่หน้าเฟซของพี่พรเห็นไหมคะ ว่าเพจของเราถูกแชร์มาแล้ว จากนั้นค่ะ เรามาลองโพสต์ดูสิคะ พี่พรจะโพสต์รูปนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ข้อความว่านวัตกรรมในการดูแลผิวกลูต้าที่โดมเลือก แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการติดแฮชแท็กสินค้าติดแฮชแท็กข้อความที่จะเป็นประกอบการค้นหานะคะ ถ้ามีแฮชแท็กอะไรที่มันเป็นแฮชแท็กกระแสที่มันสอดคล้องกันด้วยก็ใส่ไว้ได้เลยค่ะ หรืออาจจะเป็นแฮชแท็กของชื่อเพจของเรานะคะ ก็ใส่ไว้ได้เช่นเดียวกัน จากนั้นค่ะ กดแชร์เลย และในเพจของเรานะคะ ก็แนะนำว่าควรจะไปใส่โพสต์ที่ให้คุณค่า โพสต์ที่ให้ประโยชน์ บอกวิธีการดูแลผิวเสริมความสวยความงามแบบนี้ประกอบ เพราะเพจของเราเป็นเพจผิวสวยย้อนวัยนะคะ เพจของความงาม เพราะฉะนั้นเคล็ดลับต่างๆนะคะ เอามาใส่ไว้ตรงนี้นะคะ โดยที่เน้นว่าในแต่ละโพสต์ ถ้าเขาเข้ามาดูเขาได้อะไร สร้างคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์เพื่อคุณ สร้างเนื้อหาที่จะให้คุณค่าให้ประโยชน์ช่วยแก้ปัญหากับคนที่ผ่านเข้ามาในเพจของเรานะคะ อย่างน้อยเขาเข้ามาในเพจของเราแล้ว เขาได้ความรู้ เขาได้รอยยิ้ม เขาได้กำลังใจ นี่แหละค่ะ ที่บอกว่าการสร้างเพจ คือการ สะสมบุญ จากนั้นค่ะ เราสร้างเพจไปเรียบร้อยแล้ว ถึงขั้นตอนที่เราจะต้องไปเพิ่มเพื่อนแล้ว เราก็ไปเชิญเพื่อนได้เลยค่ะ ไปเชิญเพื่อน มาให้ได้อย่างน้อยสักร้อยคนนะคะ อาอาจจะให้เวลานิดนึงก็ได้ในหนึ่งอาทิตย์แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ เอาเพจของเราแชร์ไปตามที่ต่างๆ เอาโพสต์ที่เราโพสต์ไว้ในเพจแชร์ไปตามที่ต่างๆ เพื่อให้คนที่เขา ได้คุณค่าจากเพจของเราเข้ามาติดตามเพจของเรา นี่คืออีกหนึ่งช่องทางโดยที่เรายังไม่ต้องยิง ad เมื่อไหร่ที่เรายิง ad เราก็จะมีคนมาติดตามเพจของเราเพิ่มขึ้นได้อีก สำคัญมันอยู่ที่ว่าเราให้อะไรกับคนที่ผ่านเข้ามาในเพจของเราหรือเปล่า การสร้างเพจ เท่ากับการทำธุรกิจ ทุกธุรกิจก็จะสร้างมาเพื่อช่วยแก้ปัญหาให้กับใครบางคนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตั้งใจทำเพจของเราให้เป็นเพจที่ให้คุณค่าช่วยแก้ปัญหา แล้วเพจของเราก็จะกลายเป็นเพจขายดีค่ะ สามารถติดตามความรู้และสิ่งดีๆที่พี่พรตั้งใจแบ่งปันได้ ไปติดตามกันได้ที่เพจโค้ชพี่พรสอนคุณให้เก่งออนไลน์นะคะ